บัดนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบ ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร ผลิตสิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธารมาโน ธานิปารมิหิจติสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจรามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขะรัตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชรัตรวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยัญยุตตคุณโยคาวสัพพวัตตังอสุมิตยังหิปิตเทวยาธาติทันเทเอกังวินาตทิตาเรสัมมาสัมภเวนะโรเก กถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอธิทุตสัทธังวินยูหิปันติตชเนหิ วิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปะรพนิยังเกสันจิ สุถุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวชนาตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธาปัสสาทาทานังปุญญาติกานะมัสสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขปมุจจนโมขสารนังคาตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจฉิกริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมาระโสทะ นะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคามณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณาเนสุนามัสสมานาภูเชมจาปิสสตังสุปัสสนจิตตา ตัทธานุปาริจริยาสัทธารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิโตสุปสาทากาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหังมาลาปกัตโทสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจะยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทรัสสะธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเต ชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสิรติทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการะอัตถกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทา นะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิติโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนัตยสสะสารุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะวิ สุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา